สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้มาอยู่ ในเขตจังหวัดสุโขทัยครับมาดูแปลงนาข้าวครับเดี๋ยวพบกับเจ้าของแปลงแล้วก็บอกได้เลยว่ามีประสบการณ์ถึง2รอบนะครับสวัสดีครับ
ครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมเกิกฤทธิ์โชติยานนท์ครับผม
พี่เกิกฤทธิ์ตรงนี้เขตตำบลอะไรครับ
นาทุ่งสวรรคโลกสุโขทัยครับ
นะครับแล้วแปลงนาข้าวด้านหลังของเราของคุณพี่นะครับกี่ไร่ครับ
4 ไร่ครับ
4ไร่นะครับ รอบที่แล้วก็ทำไหม
ทำครับ
ทำไปกี่ไร่ครับ
11 ไร่2 งาน
11ไร่2งานเก็บเกี่ยวไปยังครับ
เก็บเกี่ยวไปแล้วได้12 เกวียนครับผม
ได้12เกวียนนะครับดีกว่าทุกปีไหม
ก็ดีกว่าครับผม
ดีกว่าทุกปีแล้วดีกว่าเพื่อนๆรอบๆไหม
ดีกว่าครับ
ดีกว่านะครับ แล้ว
เพราะว่าปีนี้ทำนายาก หนาวหนาวนาน
อ๋อ
หนาวถึง 15-16 องศา
ปีนี้นะ
ปีนี้หนาวเยอะ
เพราะว่ามันฤดูกาลมันแปลกๆเนาะ
ทำให้ข้าวชะงักการจะเริ่มเติบโตของข้าวชะลอตัวลง
แล้วของเราเป็นไหม
ก็เป็นแต่มันส่วนน้อยอ่ะมันเป็นแต่มันไม่ได้เป็นเยอะกว่าเขาอ่ะของเขาจะเหลืองมั่งยุบมั่ง มันหลายโรครุมไง อันนี้ไม่มีครับ
นะของเรานี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะรวงมาเต็มที่เลยครับนี่ครับ นะฮะแล้วใบเขียวใบตั้ง
ใบเขียวใบตั้ง
ครับ
เนี่ย สังเกตใบได้ถ้าข้าวสมบูรณ์เนี่ย
ครับ
ดูใบอย่างเดียว
นะครับ
ใบจะตั้งชี้เลย
แล้ว ที่มันเป็นได้ขนาดนี้เป็นเพราะอะไรครับ
เราฉีดโฟทีตามระยะ ที่ของที่พืชต้องการ
นี่
เพราะข้าวจะใช้ประมาณ4 รอบตอนนี้ผมฉีดรอบสุดท้ายไปแล้ว
ครับ
แล้วแปลงนี้ใช้แค่ซองเดียว
เพราะว่าแปลงนี้4ไร่เนาะ
4 ไร่ซองเดียวอยู่เลย
แล้วก็ต้นทุนรอบที่แล้วกับรอบนี้ลดลงมากน้อยแค่ไหนครับ
ลดลงเยอะเพราะที่มันทำน้อยอ่ะทำน้อยก็ลดลงเยอะ มันลดเยอะต้นทุนอะลดปุ๋ยลดยาลดหลายอย่างเพราะโรคเราไม่มีเราก็ฉีดน้อยลง ถ้าอย่างบางคนมันเป็นโรคมันก็ฉีด3 วันฉีด7 วันฉีด6 วันฉีด มันเงี้ย
สิ้นเปลือง
สิ้นเปลือง
ครับ
ต้องลองครับของต้องลองถ้าลองเราจะเห็นกับตาแล้วเราจะรู้
นะครับ
ใบเขียวตั้งเลยครับเนี่ย
แบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้เรื่อยๆครับผม
ความรู้สึกของคุณพี่ที่เอา 4T มาใช้เนี่ยมันถูกหรือแพง
ถูกครับ ก็มันก็ไม่แพงนะครับ เพราะมันใช้ได้เยอะ ซองหนึ่งรอบแรกก็ใช้ได้ตั้ง30 กว่าไร่นะ ถ้าใช้ฉีดอ่ะ
ครับ ปัจจุบันนี้การฉีดพ่นก็มีเรื่องของโดรนเข้ามาช่วยเนาะ
โดรนมาช่วย
และนี่ของพี่ใช้คนฉีดหรือโดรนฉีดฮะ
โดรนฉีดครับ
อ๋อใช้โดรนฉีดด้วยนะครับนะครับถือว่าเอาเทคโนโลยีนะครับด้านการบิน
ใช่ ใช่
นะครับมา ผสมกับการใช้นวัตกรรม 4T ก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับแล้วมีอะไรอยากจะฝากบอกพี่น้องเกษตรกรที่แบบ ลังเลว่าเอ๊ะจะตัดสินใจใช้ฮอร์โมน 4T ดีไหม
ใช้นะครับลองนะครับ แล้วจะตอบโจทย์ทุกปัญหาของการทำนาได้
พอเราลองแล้ว
ลองแล้ว คือการทำนายุคใหม่ต้องใช้แบบนี้ครับ ถึงจะมีกำไรเยอะ
ลดต้นทุนเนาะแล้วก็เสริมประสิทธิภาพด้วย
ครับลดต้นทุน
4T
ครับ
โอเคช่วยได้เลยวันนี้ขอบคุณคุณพี่มากครับผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ